La Chiesa
พระศาสนจักรสนใจทุกสิ่งของมนุษย์ ทุกสิ่งที่เป็นมนุษย์เป็นที่สนใจของพระศาสนจักร ดังนั้น พระศาสนจักรจึงสนใจปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีส่งผลกระทบต่อเรา และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนานี้
ดูเหมือนว่าการใช้งานของปัญญาประดิษฐ์จะมีประสิทธิภาพมากกว่าความสามารถของมนุษย์ ในการสั่งการและจัดการปัญหา
Le nuove tecnologie.
เทคโนโลยีใหม่และปัญญาประดิษฐ์กำลังถูกนำมาใช้มากขึ้นในประเทศเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าหลายแห่ง เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สิ่งนี้เปิดการใช้งานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในหลายๆด้าน ทำให้เกิดความเป็นไปได้สำหรับความร่วมมือระหว่างประเทศ
หากเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ หากเป็นผลิตภัณฑ์ของมนุษย์ ก็ควรอยู่ภายใต้การควบคุมทางจริยธรรมและการเมือง และสุดท้ายคือการควบคุมทางจิตวิญญาณ
Sono diversi gli ambiti in cui
มีหลายด้านที่ปัญญาประดิษฐ์สามารถมีผลกระทบที่ขัดแย้งกัน และเป็นอันตรายต่อสันติภาพ และการอยู่ร่วมกันของพลเมือง ตัวอย่างเช่น เราอาจนึกถึงผลกระทบต่อความปลอดภัย สถานที่ทำงาน การรักษาพยาบาล ตลอดจนการใช้สิ่งเหล่านี้ในสงคราม ในด้านหนึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นทรัพยากรที่เป็นประโยชน์ เช่น ในด้านการศึกษา หรือเทคโนโลยีการเกษตร เช่น การติดตามพืชผล ในทางกลับกันแน่นอนว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเรานั้น กว้างใหญ่และซับซ้อนในคราวเดียว
eh, grandi e, e complessi.
วิธีการรวบรวมข้อมูลสามารถเพิ่มอคติทางสังคมบางอย่างให้รุนแรงขึ้นได้อย่างแน่นอน โดยทำหน้าที่เป็นปัจจัยของการเลือกปฏิบัติทั้งทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม
Discriminazione, eh, sia razziale sia culturale.
ดังนั้นปัญหาเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมทางสังคมนำเรากลับไปสู่ปัญหาพื้นฐานจริงๆเกี่ยวกับวิธีที่เราดูแลกันและกันและวิธีที่เราดูแลบ้านส่วนรวมของเรา
Le intelligenze artificiali sono
ปัญญาประดิษฐ์ประกอบด้วยรูปแบบของเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูง การใช้งานส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบที่เราต้องการใช้งานในลักษณะการใช้งาน
Ne vorremmo fare, che se ne farà.
E chi Si occupa di
และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนามนุษย์สำหรับทุกคนด้วยความยุติธรรมและสันติภาพ ไม่อาจมองข้ามปัญญาประดิษฐ์ได้ ไม่เพียงแต่ประเด็นหลักด้านจริยธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเท่านั้น เนื่องจากเราต้องพิจารณาประเด็นทางมนุษยวิทยา ประเด็นทางการเมือง การอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนระหว่างประชาชนและประเทศชาติด้วย นั่นคือเหตุผลที่ซิสเตอร์คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพระสันตะปาปาที่จะคำนึงถึงประเด็นเหล่านี้
Credo che sia anche un segno profetico.
พ่อคิดว่านี่เป็นสัญญาณพยากรณ์จากพระสันตะปาปาพระองค์นี้ด้วย ที่จะสามารถมองไปไกลกว่าปัจจุบัน เพื่อระบุได้ว่า จริงๆแล้วอะไรในอนาคตของเราที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง
Bisogna tenere in considerazione.
เราต้องจำไว้ว่าการพัฒนาทางเทคโนโลยีอาจเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างการปรับปรุงสำหรับมนุษยชาติทั้งหมดหรือไม่ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงต้องมีส่วนร่วม